我没有先天性疾病。我没有药物过敏。วันนี้ก็จะเป็น 3 ประโยคน่ารู้ที่คุณหมอและพยาบาลถามเราบ่อยๆ เวลาที่เราไปหาหมอค่ะคำว่าคุณหมอก็คือ医生หรือ大夫สามารถใช้ได้ทั้งสองคำเลยนะคะ医生大夫ส่วนนางพยาบาลก็คือ护士护士เวลาที่ไปหาหมอจะมีด้วยกันสองคำนะคะ ง่ายๆก็คือ看病看病อันนี้ก็คือไปพบแพทย์ไปหาหมอนะคะ แล้วก็找医生找医生ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันคำว่า找แปลว่าหา医生ก็คือคุณหมอ找医生เวลาที่นักเรียนอยากจะบอกคุณหมอว่า ฉันไม่มีโรคประจำตัว ก็พูดแบบนี้นะคะ我没有先天性疾病我没有先天性疾病คำว่า我แปลว่าฉัน没有แปลว่าไม่มี先天性疾病ก็คือโรคประจำตัวโรคที่มีมาแต่กำเนิดนะคะ先天性疾病โรคประจำตัว我没有先天性疾病ประโยคที่สอง我没有食物过敏我没有食物过敏ก็มีความหมายแปลว่า ฉันไม่แพ้อาหารนั่นเองค่ะ หรือว่าไม่มีอาหารที่แพ้我ฉัน没有ไม่มี食物อาหาร过敏过敏ก็คือภูมิแพ้ก็จะแบบภูมิแพ้ทางด้านอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่แพ้อาหารก็จะใช้คำนี้ค่ะ食物过敏食物过敏我没有食物过敏我没有食物过敏ฉันไม่แพ้อาหารอะไรเลยค่ะ第三ประโยคที่ 3 ก็คือ我没有药物过敏我没有药物过敏我ก็คือฉัน没有แปลว่าไม่มี我没有ฉันไม่มี药物过敏药物ก็คือยา过敏เป็นภูมิแพ้药物过敏ก็คือแพ้ยาค่ะ我没有药物过敏ฉันไม่แพ้ยาอะไรเลยค่ะ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนอยากจะบอกว่าเราเป็นภูมิแพ้คำว่าภูมิแพ้ก็คือ过敏过敏มาถึงช่วงสุดท้ายก็จะเป็นแบบทดสอบสำหรับนักเรียนเลยนะคะถ้าเราอยากจะบอกว่าฉันแพ้ในที่คือเป็นภูมิแพ้ จะพูดเป็นภาษาจีนว่ายังไงพิมพ์คำแปลไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ